สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ถังแกลลอนทำเป็นที่เก็บกระดาษทิชชู่ เวลาเราหยิบกระดาษทิชชู่มาใช้งาน เราได้ดึงมาใช้งานได้แบบง่ายๆ และกระดาษทิชชู่เราก็จะสะอาด ไม่เปื้อนไม่เปื้อนด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราก็มาวัดจากตูดถังขึ้นมาสี่นิ้วนะครับ แบบนี้เราก็ตัดถังออกเลย เราตัดเราตัดครับ ผมก็ตัดเสร็จแล้ว เราก็ได้มาแล้วหนึ่งอัน พอได้แบบนี้หนึ่งอัน อีกถังหนึ่งเราก็มาตัด ตรงช่วง ด้านตูดของถัง ออกเลย ผมก็ตัดได้ทั้งหมดสองอันแล้ว พอเราตัดได้ แบบนี้ เราก็มาขีด ตรงตูดเรา แล้วตัดออกครับ ผมก็ตัด ได้แล้ว ตรงด้านท้ายของถัง พอเราตัดได้แบบนี้ เราก็นำ กระดาษทิชชู่เรา เอามาใส่ ที่ถังที่เราทำไว้ เราก็เอากระดาษทิชชู่เราใส่ไปเลย ใส่เข้าไปแบบนี้ พอเราใส่ได้แบบนี้ เราก็นำฝา มาปิดเข้าไปเลย ใส่เข้าไป แล้วเราก็ดันเข้าไป ทีนี้ เราก็ได้ที่ใส่เช็ดชู่แล้วครับ กันฝุ่น กันสิ่งสกปรก เปิดเปื้อนกระดาษทิชชู่แล้วด้วยครับ เราก็นำกาวสองหน้า มาติด หรือเราจะเอาเชือกมาเจาะห้อยก็ได้ครับ พอเราติดได้แบบนี้ เราก็นำไปใช้งานได้เลย เราก็ลอกกาวสองหน้าเราออกเลย พอเราลอกกาวสองหน้าเราออกได้แล้ว เราก็มาแปะ ใส่ตู้เย็นเราเลยครับ ทีนี้ เวลาเราจะใช้งานกระดาษทิชชู่ เราก็แค่ดึง เราเปิดตู้เย็นมาเราเช็ดของ ในตู้เย็นที่เราหยิบมา มือเราเปื้อนเราก็ดึงมาใช้งานได้ครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ